นะครับศูนย์เมล็ดพันธุ์ขอนแก่นนะครับเพิ่นมีโครงการ ปลูกไม้ยูคานะครับโครงการปลูกไม้ยูคา แจกฟรีนะครับสำหรับพันธุ์ไม้ แต่ว่าเรื่องไถเรื่องปุ๋ยอันนี้ผมก็บ่ทันได้มีรายละเอียดปานใดนะครับเพราะว่ากสิขอรายชื่อ ส่งกับท่านเกษตรอำเภอก่อนนะครับเพราะว่าท่านเกษตรอำเภอ เพิ่นได้ส่งรายชื่อบ่ให้เกินวันที่แปดนะครับครับมื้อนี้กับวันที่สี่ ก็เหลืออีกสี่มื้อนะครับเหลืออีกสี่มื้อ ครับก็ให้ พ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจอยากสิปลูกนะครับสิปลูกจักไรหรือสิปลูกตามคันแท่นา หรือสิปลูกจังไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าถ้าต้องการก็ มาลงซื้อนะครับลงซื้อไว้แล้วผมก็สิส่งกับทางเกษตรอำเภอต่อไปนะครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับนะครับอ้าวมื้อนี้นะฮะ วิถีชีวิตชาวบ้านเออวิถีชาวบ้านนะฮะเรา นี่ รถตรงเตงคือเก่านะครับวันนี้เราจะมาทำนี่ กับเมนูสี่สิบบาทเออ เพิ่มเขาเรียกอะไร เพิ่มราคาในการทำอาหาร <laughs> สี่สิบบาทนะฮะมันก็คือ นะฮะขาไก่เออ วันนี้เราจะทำเมนู ขาไก่ นะฮะ ก็ มันมีเล็บ เล็บมันตรงนี้เราจะตัดก็ได้หรือไม่ตัดก็ได้ถ้าอยากให้มันดูดีก็ตัดถ้าไม่อยากให้มันไม่ได้คิดซีเรียสอะไรก็ไม่ต้องตัดตัดเล็บมันนะนะฮะ อันนี้ตัดดีไหม ผมจะเห็นแบบง่ายๆคือบ่ตัดไม่ตัดก็ได้มั้ง ทำกินไม่ได้ทำขาย <laughs> เอาโอเคผมจะ ไม่ตัดนะฮะไม่ตัดเล็บมันก็ต้มแบบอย่างนี้ไปเลยนะฮะไม่ตัดหรอก อาจจะตัดนิดหน่อยให้มันดูดีเนาะเออตัดก็ได้เอาไปโอเค มาทีนี้ นะนะฮะ อันนี้คือ ตัดแล้วอันนี้คือ ยังไม่ตัดเออยังไม่ตัดจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ อันนี้ก็ตัดแล้วนะฮะแล้วก็จะตัดให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่า นี่ โอเคเอานะครับส่วนความเปรี้ยวเนี่ยนะฮะ ความเปรี้ยวผมก็จะใส่ ยอดใบมะขามอ่อน นะฮะ อ่า เราจะใช้ ยอดใบมะขามอ่อน ใน อ่าให้มันมีรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ ก็จะเป็น ความเปรี้ยวแบบบ้านๆนะครับความเปรี้ยวแบบบ้านก็คือต้มใส่ อ่าใส่ใบมะขามอ่อนนี่แหละนะฮะเห็นใบมะขามอ่อนแล้วมัน น้ำลายไหลพอดี มันมีความ อะไร ความเปรี้ยวแบบ รสชาติแบบ อ่าบ้านๆนะครับ เออนี่ เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆมันนะฮะเออเขาเรียกว่าต้มไก่ ใส่ใบมะขามอ่อน นะครับ แต่ว่า ดอกมันเนี่ยนะฮะ มีผู้ใดเคยกิน อ่า ดอกตำดอก ตำดอกมะขามบ่นะครับ เออเอาออกไปตำไปตำดอกมะขามเนี่ยกินเขาเรียกอะไร กินเป็นของว่างกินเป็นของของสมของหยังสีนานะครับเออตำดอกมะขามเนี่ยก็ ก็แซ่บเพื่อกันเด้ แต่ซุมื้อนี้คน คนกับสิเป็นบางคนเนาะบางบ้านเขาก็สิเอาไปตำอยู่นะฮะนี่เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวจะมาเก็บ ดอกมะขามไปตำทำวิธี ตำดอกมะขามเออตำดอกมะขามให้เบิ่งนะครับตอนนี้เรา เก็บเก็บไอ้ ยอดมะขามอ่อนเนี่ยนะฮะไป ไปปรุงอาหารก่อนวันนี้นะฮะนี่ อ่าเก็บงี้ ค่อยๆเก็บไปเอาสัก เอาสักกำมือหนึ่งนะฮะเอาสักกำมือหนึ่งเอาไปโอเค นี่คือ ต้นมะขาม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 และก็เอาชีวิตรอดในป่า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  นี่ เอาชีวิตรอดในป่า อ้าวนะครับก็ ตั้งหม้อใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดงพริกนะครับเอาลงไป นะครับจากนั้นผมก็จะใส่ใบมะขามตามลงไปเลย คือจะเคี่ยวให้น้ำซุปเนี่ยมันมันออกรสชาติเปรี้ยวเลยปรุงรสไปเลยในตัวนะครับ อ่ะ ปิดฝาไว้ให้มันร้อนสักหน่อยนึงนะฮะทีนี้ อยากให้มันนัวใช่ไหมฮะไม่อยากใส่ผงชูรสเนี่ยเวลาเฮ็ดต้มไก่เนี่ยอยากให้มันมีรสชาตินั่นนัวๆบ่อยากใส่ผงชูรสเนี่ย เขาก็ใส่ใบมอนนะครับใบมอนมันจะเฮ็ดให้น้ำซุปเนี่ย เรียกมีความอูมามิขึ้นมีความนัวขึ้นนะครับเขาก็จะใส่ ใบหม่อนลงไปสัก สามสี่ ใบอ่า นี่ใส่ใบหม่อนลงไป ทีนี้รอให้มันเดือดอีกสักนิดแป๊บหนึ่งนะฮะเดือดขึ้นมา สักหน่อยนะฮะอ่าน้ำซุปมันพอที่จะ อ่าเครื่องเครื่องปรุงเครื่องเทศเนี่ย ขิงข่าตะไคร้มันออกรสออกชาติออกกลิ่นแล้วเขาก็เอาขาไก่เขาลงไป นะฮะขาไก่ลงไปแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆแหละเคี่ยวจนกว่ามันจะเปื่อยนั่นแหละนะก็แค่นี้แหละ ต้มไก่เนี่ยนะฮะแค่นี้ อ่ะ เห็นไหม เปื่อยแล้วก็เราจะได้ประมาณนี้อ่ามา
วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข
เอา นะฮะ เรียบร้อยแล้วอันนี้คือ นี่คือแสงมันเข้าอย่างนี้ เออนี่ โอ้ต้มไก่ต้มตีนไก่ทำไม เราต้องนั่งอวยทางไหนเนี่ยแสงมันทำไมมัน เออ เอา มาทีนี้นะฮะ ได้เวลากินอ่า กินข้าวแล้วนะครับอันนี้คือ ต้มตีนไก่เออทำไมมัน แสงมันบแสงมันหย่อนปะ ห่วย นี่นะฮะ พร้อมกับ นี่ แจ่วเออนี่ นี่ แจ่วบอกพริกผงนะฮะเออแจ่วพริกผงกับ อ่า แจ่วพริกผง หรือพริกป่นนั่นเองนะฮะเออแจ่วพริกผงหรือพริกป่นนั่นเอง เดี๋ยว นี่ ซดน้ำก่อน ซดน้ำก่อน อืม เปรี้ยวกำลังพอดีเลยสมกำลังพอดีเลยพี่น้อง เออเดี๋ยวมันต้องมี มีงี้เออจะได้เห็นชัดสัด สัตว์บบู <laughs> มันสีขาวไง ไอ้กล้องมันไม่ดีกล้องมันเป็นเขาเรียกอะไร กล้องไม่ดีมันพอกระเทินนะฮะต้องดูแบบอนาถาไปก่อนนะ เปิดกล่องข้าว จำเจ้ากัน แน่จำแจว อืม เจ้ากับโคตรใส่ได้ คาออน อืม เวเลโกด มา เปื่อยบบู <laughs> มาดูว่ามันจะเปื่อยไหม สดน้ำ โอ้ร้อนร้อน แบบนึง ห่อนนี่เพื่อนพี่น้อง <laughs> จับไม่ได้เลยนะฮะ ขออนุญาตใช้มือขออนุญาตใช้มือ โอ้ย นี่ร้อนๆอย่างนี้ นี่ นี่คือ ต้มขาไก่ใส่ใบมะขามอ่อนโอเค ก็ดี โอ้ยแสบคัก แสบจนสมัคร <laughs> แสบจนสำลักเออ มันสำลักเพราะทั้งกินทั้งพูดนี่แหละ โอ้ จำแซว อย่างเงี้ย นัว น้ำ น้ำซุปเนี่ยน้ำซุปเนี่ยนัวนัวจริงๆมันจะคนเปรี้ยวคนละอย่างกับมะขามเปียกนะ ยอดมะขามอ่อนมันจะเปรี้ยวคนละอย่างเลยงั้นเปรี้ยวนัวนัว ว้าว นัวแซ่บคัก ว้าว สดน้ำ น้ำซุปน้ำซุปเนี่ยคักขนาด ว้าย มีแห้ง หั่น หั่นไอเนี้ย หั่นไอ คาอ่อนน่ะ หั่นคาอ่อนให้มันบางๆอืม หั่นคาอ่อนเนี่ยให้มันบางๆเห็นไหม นี่หั่นบางๆมันจะเคี้ยวได้แบบพอดีเลย คือมันไม่เฝื่อนเกินไปถ้าเรากินแบบชิ้นบางๆอ่ะ เออถ้าเรากินแบบชิ้นบางๆจะไม่มันจะไม่ไม่ฝาดเกินไป ขาอ่อน พอดีเลย โอ้ โอ้ส่วน เออ ต้มขาไก่ใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆจวดๆพุ่งจูด <laughs> เนี่ย สุดยอด เบิดแล้ว นัวคัก หมดเลย แซ่บ แซ่บใช้ได้แซ่บแบบสุดๆเลย ลองดูเอา เอานะครับก็เรียบร้อยลงไปนะครับกินเยอะนะฮะกินเยอะก็ ส่งผลให้ ขี้โพ้ เห็นไหมเนี่ย ท้องนี่ นะฮะท้องนี่ อ่า เต็มไปด้วยอาหารนะฮะ <laughs> ลงพุงว่ากันอย่างนั้นแหละ นะฮะ ก็เป็น สูตรอาหารแบบบ้านๆนะครับเออสูตรอาหารแบบบ้านๆเฮานี่แหละนะครับผมกะ เอานะครับต้มขาไก่นะครับต้มขาไก่ ใส่ใบบักขามอ่อนนะครับก็ เป็นสูตรทำกันง่ายๆนะครับเขาก็ทำกันกินบ่อยเหมือนกันนะไอ้คนก็ทำกันอย่างแพร่หลายคือว่าต้มไก่ใส่ใบบักขามบักขามอ่อนเนี่ยนะฮะถ้าอยากให้มันนัวก็ใส่ ใบหม่อนนะยอดใบหม่อนสัก สามสี่ ใบลงไปนะฮะมันจะเพิ่มความเขาเรียกอะไร น้ำซุปมันจะนัวขึ้นเออน้ำซุปมันจะนัวขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ความเปรี้ยว เปรี้ยวแบบ แบบใบบักขามอ่ะนะฮะมันจะไม่เหมือน มะขามเปียกนะเออมันจะเป็นแบบ เปรี้ยวอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเปรี้ยวอ่อนๆนะครับผมก็ อ่าลองดูนะครับเอออาจจะถูกใจนะครับเอออาจจะถูกใจกับสูตรนี้นะครับก็เป็นเมนูที่ อ่าทำง่ายๆวิถีชีวิต ชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละนะเออทำกินแบบนี้แหละกินง่ายอยู่ง่ายนะครับผมอ้าว นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์อ่ะลมมาแล้วเนี่ย <laughs> กล้องสั่นเนี่ยเออกล้องสั่นลมพัดเออลมพัด เนี่ย ไหม อยู่กลางทุ่งนาไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะ อยู่กลางทุ่งนาลมมันก็เลยแรง นะครับ นี่ อยู่กลางทุ่งนาลมมันก็เลยแรงนะครับช่วงฤดูทำนา นะครับนี่ฤดูทำนาอยู่กลางทุ่งนาลมแรงนะครับเอา ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ อ่า ทำคลิปแบบ ชาวบ้านชาวบ้าน <laughs> ทำคลิปแบบมั่วๆแต่ว่าอร่อยได้ใจเออแซ่บเด้บ่แม่นบ่แซ่บเด้นี่ เอออร่อยอยู่นะนะครับไม่ใช่อร่อยไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับไม่ใช่ว่าฝืนกินไม่ใช่นะฮะโอ้ยฝีมือผมเห็ดงะเห็ดกับข้าวนี่จังสี่เลย นี่ยกนิ้วโป้แถมนิ้วก้อย <laughs> แถมตั้งหานิ้วพุ่นล่ะเออบ่ได้ยกนิ้วเดียวสองนิ้วเด้ยกหานิ้วไปเลยเออยกหานิ้วมันแสบหลายติยกหานิ้วบ่แม่นเด้ยายายาเฮ็ดอีกจักเทื่อว่าติ <laughs> ยกห้านิ้วให้เลยยายายาเฮ็ดอีกจักเทื่อเด้อว่าตินะครับเอาอร่อยอร่อยจริงๆนะครับผมเอานะครับเว้าหลายใหญ่ห้างนะครับผมก็ ฝนไม่ตกมันแล้งนะฮะเออช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังหว่านข้าวอยู่นะฮะเออมันแล้งนะฮะเอาบ้านเฮากับมันกับซ้ำนี่ละนะครับผมอยู่กินไปตามภาษานะอยู่หาอยู่หากินไปตามภาษานะครับผมเอาโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ไปไหนล่ะครับ ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ก็จะนอนที่เปลนี่แหละครับเออกินแล้วก็นอน <laughs> กินแล้วก็นอนเวนเออกินแล้วก็นอนเวนที่เปลนี่แหละครับโอเคนะครับรู้เรื่องโอเครู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> ไป